ประเทศเบลารุสที่มักถูกมองว่าเป็นมือขวาของรัสเซีย มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในพลวัตทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ของยุโรปตะวันออก ตั้งแต่เบลารุสได้รับเอกราชในปี 1991 หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ประเทศนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซีย และแน่นแฟ้นมากๆกับรัสเซียทั้งในด้านเศรษฐกิจและด้านการทหาร ประธานาธิบดีเบลารุสอย่างอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโกได้สร้างความสัมพันธ์เป็นพิเศษกับมอสโก โดยพยายามสร้างสมดุลระหว่างพันธมิตรทางเศรษฐกิจในลักษณะเชิงกลยุทธ์กับปัญหาเรื่องของอำนาจอธิปไตยด้วย ในขณะที่สถานการณ์ยูเครนมีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น โดยเป็นประเด็นระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตก ที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจที่อยู่ในยุโรป ฝั่งเบลารุสเองก็กลายเป็นจุดเชื่อมต่อที่ขาดไม่ได้ ในความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตกอีกหลายชาตินะครับเราจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าประเทศเบลารุสเนี่ยถึงเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่พวกเขามีบทบาทยังไงในประวัติศาสตร์โลกบ้างนะครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 1 และการปฏิวัติรัสเซียในปี 1917 เบลารุสได้มีช่วงเวลาสั้นๆที่เป็นเอกราช ซึ่งพวกเขาประกาศเอกราชในปี 1918 ก่อนที่จะผนวกเข้ารวมกับสหภาพโซเวียตในปี 1922 ซึ่งช่วงเวลาแห่งอิสรภาพของเบลารุสนั้นมันก็สั้นเอาซะเหลือเกิน เพราะสหภาพโซเวียตต้องการที่จะควบคุมอดีตสาธารณรัฐของพระเจ้าซาร์ให้มั่นคง ซึ่งรวมถึงประเทศเบลารุสด้วย เบลารุสก็เลยถูกรวมเข้าไปเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต ซึ่งเบลารุสเองก็ถูกควบรวมเข้าไปเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตเบียโลรัสเซีย และในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เบลารุสก็เป็นสมรภูมิรบที่สำคัญระหว่างกองทัพแดงของโซเวียตกับกองทัพนาซีเยอรมัน ทำให้เบลารุสเองได้รับความเสียหายอย่างหนัก และสูญเสียชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมหาศาล เนื่องจากชาวเบลารุสส่วนมากนั้นมีความร่วมมือกันอย่างแข็งขัน ในการต่อต้านผู้รุกรานอย่างนาซี สงครามได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในประเทศ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เสริมสร้างภาพลักษณ์ความสัมพันธ์ที่ดีกับสหภาพโซเวียตให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการทหาร ในช่วงสงครามเนี่ยทำให้เบลารุสได้รับชื่อเสียงในด้านความจงรักภักดีต่อมอสโก ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพโซเวียตมั่นคงขึ้นไปอีกหลายสิบปีเลยนะครับ และหลังจากจบสงครามเบลารุสในฐานะสาธารณรัฐโซเวียต ก็ได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ภายใต้ระบอบของสตาลิน เบลารุสถูกควบรวมเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร และอุตสาหกรรมของสหภาพโซเวียต มีส่วนอย่างแข็งขันในด้านการทหาร และการผลิตภาคอุตสาหกรรมของกลุ่มโซเวียตนะครับ และต่อมาในช่วงสงครามเย็น ประเทศนี้เนี่ยมีบทบาทเชิงกลยุทธ์ในการป้องกันของสหภาพโซเวียต โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อยู่ใกล้กับยุโรปตะวันตก และใกล้กับโปแลนด์ ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของนาโต้กองทัพโซเวียตได้ตั้งฐานทัพสำคัญไว้ที่นั่น และมีการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธในภูมิภาคไปอีกด้วย และเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 ก็ถึงเวลาของเบลารุสที่จะประกาศเอกราช แต่ก็ตามเอกราชนี้นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะแยกกับรัสเซียโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่ประกาศไปเนี่ยประเทศนี้ก็มุ่งไปสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านอย่างรัสเซีย ทางด้านเศรษฐกิจและทางการทหารอย่างที่ว่าไปเลย และในปี 1994 อเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก อดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกของเบลารุส ตั้งแต่ขึ้นสู่อำนาจ ลูกาเชนโกก็ได้เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทางการทหารกับรัสเซีย และพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้นกับมอสโก ในขณะเดียวกันก็ต่อต้านแรงกดดันจากชาติตะวันตก ที่ต้องการให้มีการปฏิรูปประชาธิปไตย กองทัพเบลารุสยังคงถูกควบรวมเข้าโครงสร้างทางการทหารของรัสเซียอย่างลึกซึ้ง มีการซ้อมรบร่วมกันเป็นประจำ และมีกองกำลังรัสเซียประจำการอยู่ในดินแดนเป็นจำนวนมาก ซึ่งลูคาเชนโกนั้นก็ได้รวบรวมอำนาจอย่างรวดเร็ว และสถาปนาระบอบเผด็จการขึ้นมา เขาใช้การควบคุมกองกำลังความมั่นคงของชาติ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและปราบปรามฝ่ายค้านทางการเมือง ด้วยเหตุผลนี้กองทัพเบลารุสจึงมีบทบาทสำคัญ ในการปราบปรามการประท้วงและการเคลื่อนไหวต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีที่มีข้อถกเถียงกันในปี 2020 มีการตอบโต้อย่างรุนแรงต่อการประท้วงเหล่านี้นำไปสู่ความตึงเครียดระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ได้ออกสารพัดมาตรการคว่ำบาตรต่อระบบเผด็จการของลูกาเชนโกนะครับ และด้านการทหารเนี่ยฝั่งของเบลารุสเองก็ยังคงเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ในปี 1997 ทั้งสองประเทศได้ลงนามสนธิสัญญามิตรภาพ ความร่วมมือ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และในปี 2000 ก็จะก่อตั้งสหภาพเบลารุสและรัสเซียขึ้นมา ซึ่งทำให้สองประเทศนี้สามารถวางโครงสร้างทางการทหารและใช้ร่วมกันได้ เบลารุสยังคงเข้าร่วมการซ้อมร่วมรบกับรัสเซียอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซ้อมรบซาปัด ซึ่งเป็นการซ้อมรบขนาดใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำในภูมิภาค นอกจากนี้เบลารุสยังได้รับความช่วยเหลือทางการทหารจากรัสเซีย โดยเป็นการตั้งฐานทัพรัสเซียในดินแดนของตน โดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศและอุปกรณ์สอดแนมขั้นสูง กองทัพเบลารุสส่วนใหญ่เป็นกองกำลังภาคพื้นดิน โดยมีความสามารถจำกัดในส่วนของกองทัพอากาศและกองทัพเรือ แต่อย่างไรก็ตามกองทัพเบลารุสยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันรัสเซียจากยุโรปตะวันออกทำหน้าที่เป็นรัฐกันชนให้กับประเทศในกลุ่มนาโต้นะครับ หนึ่งในความท้าทายสำคัญทางการเมืองและทางการทหารของเบลารุสเนี่ยคือความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างชาติตะวันตก การที่ลูกาเชนโกสนับสนุนรัสเซีย โดยเฉพาะในบริบทของสงครามยูเครนยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้วกับสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปยิ่งเลวร้ายลงไปอีกนะครับ และด้วยเหตุผลนี้เบลารุสจึงกลายเป็นสนามรบทางอ้อมระหว่างรัสเซียกับนาโต้ไปโดยปริยาย ซึ่งส่งผลกระทบทางการทหารอย่างเห็นได้ชัดเลย สำหรับองค์ประกอบของกองทัพเบลารุสนั้น กองทัพบกเป็นส่วนประกอบสำคัญที่โชว์ร่างแสงยานุภาพทางการทหารของประเทศ และมีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศ และในการจับมือเชิงยุทธศาสตร์ร่วมมือกับรัสเซีย ตั้งแต่เบลารุสได้รับเอกราชในปี 1991 กองทัพบกก็เป็นสถาบันที่ได้รับอิทธิพลมาจากมรดกของโซเวียต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างมินสก์และมอสโก เมืองหลวงของทั้งสองประเทศ แม้ว่าเบลารุสจะมีกองทัพที่ค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับชาติมหาอำนาจ แต่กองทัพบกของพวกเขานั้นก็มีอาวุธที่ดี มีโครงสร้างที่ดี และพร้อมที่จะปกป้องประเทศ และเท่านั้นยังไม่พอ พวกเขานั้นก็ยังถูกรวมเข้ากับยุทธศาสตร์การป้องกันของรัสเซียอีกด้วย กองทัพนี้มีชื่อว่ากองกำลังภาคพื้นดินแห่งเบลารุส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเบลารุส ซึ่งรวมถึงกองทัพอากาศ และกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศอีกด้วย กองทัพบกเบลารุสนั้นประกอบด้วยกองพลยานเกราะ กองพลยานยนต์ และกองพลขนส่งทางอากาศอีกหลายกองพล พร้อมด้วยกรมทหารที่เชี่ยวชาญด้านปืนใหญ่ ทหารการช่าง และทหารสื่อสารนะครับ ซึ่งกองกำลังเหล่านี้นั้นกระจายอยู่ทั่วประเทศ มีฐานทัพตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ตามชายแดนที่ติดกับโปแลนด์ ลิทัวเนีย ยูเครน และรัสเซีย ยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกเบลารุสนั้น ส่วนใหญ่มีมรดกตกทอดมาจากโซเวียต แม้ว่าเบลารุสเองก็มีความพยายามที่จะปรับปรุงบางหน่วยให้มีความทันสมัยขึ้นมาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ตาม เบลารุสเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้อาวุธของรัสเซียและโซเวียตในอดีต รวมถึงรถถังT-72 และ T-80 ยานเกราะล้อยางลำเลียงพล เช่น BTR 80 รวมถึงระบบปืนใหญ่หนัก และเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 ซึ่งก็เป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้ในความขัดแย้งไทยกัมพูชานะครับ นอกจากยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดินเหล่านี้แล้ว กองกำลังเบลารุสยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้ และโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร เพื่อสนับสนุนปืนใหญ่และปฏิบัติการด้านโลจิสติกส์อีกด้วย แม้จะมีความพยายามในการปรับปรุงให้ทันสมัย แต่กองทัพบกเบลารุสก็ยังคงพึ่งพายุทโธปกรณ์รุ่นเก่า เนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณ แต่อย่างไรก็ตามการสนับสนุนเชิงกลยุทธ์จากรัสเซียนั้น ช่วยให้เบลารุสสามารถรักษากองกำลังภาคพื้นดินที่มีอาวุธครบครันไว้ได้ ด้วยการส่งมอบอาวุธและการซ้อมรบร่วมกันหลายครั้ง แต่กองทัพบกเบลารุสเนี่ยมีบทบาทยังไงกับรัสเซียล่ะ แต่รัสเซียได้อะไรจากการส่งอาวุธประเคนให้ทางเบลารุสเยอะขนาดนี้ล่ะ ซึ่งในความที่ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของเบลารุส ซึ่งมีเพื่อนบ้านเป็นสหภาพยุโรปและนาโต้ทำให้เบลารุสกลายเป็นศูนย์กลางความน่ากังวลด้านความมั่นคงของรัสเซียเลยทีเดียว ดังนั้นกองทัพบกเบลารุสจึงมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันระดับภูมิภาคของรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ต้องเผชิญหน้ากับนาโต้ ประเทศนี้ยังคงเป็นที่ตั้งของฐานทัพรัสเซียหลายแห่ง และกองทัพบกเบลารุสก็มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในภารกิจป้องกันและเสริมความมั่นคงร่วมกัน ภายใต้กรอบของสหภาพรัสเซียเบลารุส และสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกัน ภายในองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกันนะครับ ซึ่งดูอาจจะงงนะครับแต่เอาเข้าง่ายๆเนี่ยกองทัพบกเบลารุสไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากภายนอกเท่านั้น แต่ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการปราบปรามภัยภายในประเทศอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างการประท้วงหรือความไม่สงบทางการเมือง แต่เบลารุสเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่กองทัพบกนะ เรายังอาจจะได้เห็นกองทัพอากาศของเบลารุสและการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศได้อีกด้วย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการป้องกันประเทศเบลารุสเลยนะครับ กองทัพอากาศเบลารุสนั้นประกอบด้วยหลายองค์ประกอบ อย่างเช่นเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินลำเลียง รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศ กองทัพอากาศเบลารุสจัดตั้งขึ้นโดยมีฐานทัพอากาศและหน่วยงานต่างๆเป็นศูนย์กลาง โดยเฉพาะฝูงบินขับไล่และกรมทหารที่เชี่ยวชาญด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งกองกำลังป้องกันทางอากาศนี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องน่านฟ้าของเบลารุส ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ตรวจจับ และสกัดกั้นเครื่องบินของข้าศึก ทั้งสองหน่วยงานคือกองทัพอากาศ และกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศ ไม่จะถูกรวมกันเป็นก้อนเดียว เข้ากับยุทธศาสตร์ทางทหารและการซ้อมรบร่วมกับรัสเซีย ซึ่งช่วยเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสองประเทศเข้าไปอีก องค์กรนี้มีการบริหารแบบรวมศูนย์พร้อมด้วยระบบบัญชาการและควบคุม ที่ช่วยให้ประสานงานระหว่างหน่วยงานเป็นไปอย่างใกล้ชิด ซึ่งก็ได้ข้อได้เปรียบของเบลารุสที่เป็นการชนระหว่างชาตินาโต้กับรัสเซีย พอเวลามีอะไรลุกลามน่านฟ้าเบลารุสปุ๊บ ฝั่งรัสเซียเองก็ต้องรีบตื่นตัวเอากองกำลังมาป้องกันโดยทันที ส่วนด้านยุทโธปกรณ์นั้น เราจะเห็นเครื่องบินขับไล่มิก 29 และสู่ 27 เป็นหลัก ซึ่งเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่สามารถสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศ และภารกิจโจมตีภาคพื้นดินก็ได้ แม้ว่าเครื่องบินเหล่านี้จะถูกสร้างขึ้นในยุคปี 80 และปี 90 แต่ก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ ด้วยความร่วมมือและความช่วยเหลือจากรัสเซียทำให้เครื่องบิน 2 รุ่นนี้ยังคงใช้งานได้ และมีประสิทธิภาพในบริบททางการทหารในปัจจุบันนะครับ นอกจากเครื่องบินขับไล่เหล่านี้แล้ว เบลารุสเองก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 และเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 สนับสนุนภาคพื้นดินและโจมตีเป้าหมายในภาคพื้นดิน แต่ก็มีบางโอกาสที่เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้จะนำมาใช้สำหรับภารกิจขนส่งและกู้ภัยอีกด้วยนะครับ ส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้น ส่วนใหญ่จะใช้ระบบ S-300 ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางและไกล นอกจากนี้เบลารุสยังมีระบบป้องกันพิสัยใกล้อย่างบัค M1 ซึ่งในการป้องกันระยะใกล้มีประสิทธิภาพสูง ในการปกป้องหลายๆจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่รัสเซียและเบลารุสแชร์กันอยู่นะครับ และสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะได้เห็นหน่วยรบพิเศษของเบลารุสได้อีกด้วย พวกเขาคือหนึ่งในหน่วยที่เก่งที่สุด และมีความลับมากที่สุดของกองทัพเบลารุส ภารกิจหลักของพวกเขานั้นคือการปฏิบัติการคอมมานโดที่มีความแม่นยำสูง ปฏิบัติการก่อวินาศกรรม ภารกิจลาดตระเวน และการสนับสนุนการต่อสู้กับภัยคุกคามทั้งภายในและภายนอก เบลารุสได้พัฒนาหน่วยรบพิเศษของตัวเอง โดยได้รับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่มาจากธรรมเนียมของทหารโซเวียต ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการปรับให้เข้ากับความต้องการโดยเฉพาะของตัวเอง โดยเฉพาะการจัดการความเสี่ยงที่มาจากนาโต้และความตึงเครียดกับชาติตะวันตก หน่วยรบพิเศษเหล่านี้ประกอบด้วยหลายหน่วย รวมถึงหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญ ด้านภารกิจปฏิบัติการสงครามนอกแบบ การต่อต้านการก่อการร้าย และการคุ้มกันสถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ ซึ่งพวกเขานั้นได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษ เพื่อปฏิบัติการในพื้นที่ทุรกันดารในสภาพอากาศที่เลวร้าย และการปฏิบัติภารกิจลึกเข้าไปหลังแนวของข้าศึกนะครับ และความสามารถของพวกเขานั้นก็คือพวกเขาเนี่ยสามารถเล่นสงครามจิตวิทยา สงครามข้อมูลข่าวสาร และสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถือเป็นฟังก์ชันหลักของหน่วยงานแบบนี้เหมือนกันนะครับ หน่วยรบพิเศษที่ 1 ซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยรบชั้นนำสังกัดโดยตรงกับกระทรวงกลาโหมของเบลารุส และมีบุคลากรที่มีคุณภาพสูง ซึ่งส่วนมากจะจบจากโรงเรียนทหารที่ดีที่สุดของอดีตสหภาพโซเวียตนะครับ หน่วยนี้นั้นติดตั้งทั้งอาวุธเบา วัตถุระเบิด และยานพาหนะที่เหมาะสมสำหรับภารกิจคอมมานโด นอกจากภารกิจสงครามตามแบบแล้วหน่วยรบพิเศษเหล่านี้ยังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการปฏิบัติการภารกิจปราบปรามภายในประเทศ การร่วมมือกับกองกำลังรัสเซียในการสอบรบร่วมกันช่วยเสริมสร้างการบูรณาการของหน่วยรบพิเศษของเบลารุสภายในกรอบระดับภูมิภาคที่มีความกว้างขึ้น ภายใต้การจับมือเพื่อป้องกันร่วมกันระหว่างสองชาติอย่างเบลารุสและรัสเซีย ความร่วมมือนี้รวมไปถึงการฝึกอบรม การแลกเปลี่ยนเชิงยุทธวิธี และปฏิบัติการร่วมกันเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามการก่อการร้ายรวมไปถึงการประสานงานด้านขีดความสามารถของข่าวกรองทั้งสองประเทศ ซึ่งพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทหารของเบลารุสใช่ไหมเพราะฉะนั้นต่อมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโกเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่นะครับอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเบลารุสตั้งแต่ปี 1994 ได้รับเลือกตั้งกลับมาเป็นสมัยที่ 7 ในการเลือกตั้ง ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่มีพรรคคู่แข่งมาลงสมัครทำให้ลูกาเชนโกได้รับคะแนนเสียงไปท่วมท้นถึง 87.6% ตามตัวเลขอย่างเป็นทางการที่มีรายงานออกมา ซึ่งแกนนำฝ่ายค้านคนสำคัญเนี่ยก็ไม่สามารถสมัครเข้าร่วมได้เพราะหลายๆคนก็ถูกจำคุกหรือว่าลี้ภัยอยู่ ลูกาเชนโกก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้นำเผด็จการ ปกครองประเทศด้วยกำปั้นเหล็ก ปราบปรามผู้เห็นต่าง และการควบคุมสื่อและสถาบันต่างๆอย่างเข้มงวด การดำรงตำแหน่งสมัยที่ 7 นี้ทำให้เขานั้นสามารถกุมอำนาจในเบลารุสได้มั่นคงยิ่งขึ้น แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และสารพัดมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติที่มุ่งเป้าไปยังระบอบของเขาก็ตาม แต่ย้อนกลับไปอีกนะครับผมลูกาเชนโกเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ปี 1954 ที่เมืองโคปิส ลูกาเชนโกได้ไต่เต้าทางการเมืองมาตั้งแต่ช่วงยุคปี 80 และ 90 ก่อนที่จะได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของเบลารุสในปี 1994 หลังจากประเทศได้รับเอกราชจากสหภาพโซเวียตได้ไม่นาน ในช่วงแรกลูกาเชนโกถูกมองว่าเป็นนักปฏิรูปและนักการเมืองที่สามารถวางระบบการเมืองใหม่ในเบลารุสหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เขาแสดงตนว่าเป็นผู้พิทักษ์คุณค่าของประชาชนและความมั่นคง โดยให้สัญญาว่าจะปกป้องประเทศจากความสั่นคลอนทางเศรษฐกิจและกลับมาปรับปรุงพัฒนาสังคมจากเหตุสืบเนื่องมาจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต แต่ก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยภาวะผู้นำของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบของเผด็จการมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีลักษณะเด่นเลยก็คือการปราบปรามทางการเมือง การโดนอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง และการควบคุมเศรษฐกิจและสื่ออย่างเข้มงวด การควบคุมโดยรัฐนั้นยังขยายไปเกือบทุกด้านในชีวิตประจำวัน มีการสอดส่องดูแลพลเมืองเพิ่มขึ้น และมีการปล่อยโฆษณาชวนเชื่ออยู่ทุกหนทุกแห่งไปเลย สถาบันของรัฐ สื่อหรือแม้แต่บริษัทเอกชน ก็ต่างถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพื่อแน่ใจว่าพวกเขายังคงภักดีต่อระบอบการปกครองของลูกาเชนโก ภายใต้การนำของเขาเบลารุสยังคงรักษาสภาพทางเศรษฐกิจที่รัฐนั้นเป็นผู้ชี้นำเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นมรดกจากแนวปฏิบัติของโซเวียต ลูกาเชนโกเลือกใช้รูปแบบของอธิปไตยที่มั่นคง โดยพยายามที่จะควบคุมเศรษฐกิจ การเมือง และสังคมอย่างเข้มงวด ในขณะที่เขานั้นยังคงรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียเอาไว้ ภายใต้โครงการเศรษฐกิจของเขา ลูคาเชนโกยังส่งเสริมให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรม และจัดตั้งเงินทุนอุดหนุนสำหรับรัฐวิสาหกิจ ซึ่งช่วยให้ประเทศสามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่รุนแรง เหมือนที่อดีตชาติโซเวียตอื่นๆต้องเผชิญอยู่ หนึ่งในลักษณะเด่นที่สุดเลยเนี่ยคือการดำรงตำแหน่งของเขาเนี่ยลูคาเชนโกเป็นประธานาธิบดีที่เน้นนโยบายสายการปราบปราม ตลอดวาระการดำรงตำแหน่งเขาต้องเผชิญกับสารพัดการต่อต้านทางการเมืองแต่เขานั้นก็ยังสามารถควบคุมสังคมเบลารุสได้อย่างเข้มงวด ด้วยข้อจำกัดด้านเสรีภาพและการแสดงออกการปิดปากสื่ออิสระและการจำคุกหรือในประเทศผู้นำฝ่ายค้าน ลูกาเชนโกจึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเวทีระหว่างประเทศด้วยเรื่องวิธีการแบบแผนเผด็จการของเขานะครับ หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจดจำที่สุดของวิกฤตการณ์ทางการเมืองของเบลารุสเกิดขึ้นในปี 2020 ซึ่งประตูขึ้นหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ลูกาเชนโกอ้างชัยชนะในการเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 6 แต่ผลการเลือกตั้งนั้นก็ถูกมาต่อต้านอย่างกว้างขวางโดยผู้นำฝ่ายค้านและผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศซึ่งกล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งครั้งยิ่งใหญ่ทำให้เกิดการปราบปรามอย่างรุนแรงต่อการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งนำไปสู่การประณามจากนานาชาติและการคว่ำบาตรจากสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ในส่วนของนโยบายต่างประเทศอย่างที่เราได้เห็นกันมาลูคาเชนโกพยายามที่รักษาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัสเซียมาโดยตลอดโดยพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเครมลินเนื่องจากเบลารุสนั้นต้องพึ่งพารัสเซียทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการส่งพลังงานอันที่จริงแล้วเศรษฐกิจของเบลารุสเนี่ยต้องพึ่งพารัสเซียอย่างขาดกันไม่ได้ ในฐานะคู่ค้าหลักของเบลารุสรัสเซียเป็นผู้จัดหาทรัพยากรพลังงานที่สำคัญเช่นน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษสิ่งนี้ทำให้เบลารุสสามารถรักษาต้นทุนพลังงานให้ค่อนข้างต่ำได้ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเชิงอุตสาหกรรม ซึ่งส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การเกษตรและอุตสาหกรรมหนัก แต่ก็ตามเบลารุสเองก็ยังพยายามรักษาระยะห่างกับรัสเซียอยู่บ้างโดยบางทีเนี่ยก็มีการสร้างความสัมพันธ์กับสหภาพยุโรปและชาติตะวันตกแม้ความสัมพันธ์เหล่านี้จะเสื่อมถอยลงในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากการปราบปรามภายในประเทศก็ตามซึ่งมันก็ผ่านมานานแล้วใช่ไหมเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเร็วๆนี้เนี่ยความสัมพันธ์กับรัสเซียและเบลารุส ในเมื่อทั้งสองประเทศนี้ก็ต่างมีปัญหาของตัวเองรุมล้อมกันอยู่ และพวกเขาจะจัดการความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันได้ยังไง เดือนสิงหาคม 2024 เบลารุสได้ประกาศว่าได้ส่งกำลังทหารประมาณ1 ใน 3 ของกองทัพไปประจำการตามแนวชายแดนที่ติดกับยูเครน ทางการเบลารุสกล่าวว่าการเคลื่อนไหวนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อตอบโต้กับสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเป็นภัยคุกคามจากการยั่วยุด้วยอาวุธจากฝั่งยูเครน ประธานาธิบดีเบลารุสได้เหตุผลในการส่งกำลังทหารครั้งนี้ โดยอ้างว่ามีทหารยูเครน 120,000 นาย การเสริมกำลังทหารนี้รวมถึงระบบปืนใหญ่ขั้นสูง เช่นขีปนาวุธอิสแคนเดอร์และระบบโพโลเนส ซึ่งประจำการอยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ อย่างโกเมลหรือโมซีอย่างก็ตามทางฝั่งยูเครนเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธคำอ้างเหล่านี้ โดยระบุว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ส่งทหารหรือกำลังเสริมใดๆเข้ามาในพื้นที่สำคัญของกองทัพเบลารุสบริเวณชายแดนแต่อย่างใด สถานการณ์นี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาค ซึ่งเบลารุสในฐานะพันธมิตรหลักของรัสเซีย ก็มีบทบาทเชิงกลยุทธ์ในบริบทของความขัดแย้งยูเครนด้วยเช่นกัน การส่งกองกำลังทหารครั้งนี้อาจถูกมองว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพหรือความพยายามที่จะขัดขวางยูเครนก็เป็นได้ แต่ก็ไม่ใช่แค่ทหารของเบลารุสเท่านั้นที่สนับสนุนเรื่องนี้ ทางการเบลารุสเองก็สนับสนุนมอสโกด้วยการอนุญาตให้ใช้ดินแดนของตัวเองเป็นที่ปฏิบัติการทางการทหารตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน อเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโกได้เรียกร้องให้ยุติการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นประธานาธิบดีที่ต้องการจะอยู่ในบทบาทของผู้ไกล่เกลี่ย ซึ่งความคิดริเริ่มนี้ถูกมองว่าเป็นความพยายามของลูกาเชนโกที่จะเสริมภาพลักษณ์ในเวทีโลก ในขณะเดียวกันก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปมีส่วนร่วมทางการทหารโดยตรงในความขัดแย้งครั้งนี้ แต่ก็ตามการเรียกร้องสันติภาพของเขานั้นก็เกิดขึ้นในบริบทที่มีความตึงเครียดขึ้นสูง และฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูเหมือนยังห่างไกลกับข้อตกลงร่วมกันอยู่ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังคงสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของลูกาเชนโกที่ต้องการจะสร้างความสมดุลระหว่างการสนับสนุนรัสเซีย และในขณะเดียวกันก็พยายามจำกัดผลกระทบด้านลบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศของตัวเองอีกด้วย ซึ่งสองประเทศนี้ระหว่างรัสเซียเบลารุสถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งกันในหลายด้าน แต่ก็เคยมีความตึงเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและการเมือง ตัวอย่างเช่นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็ได้เกิดความตึงเครียดทางเศรษฐกิจขึ้น ในปี 2020 ก็เกิดการทะเลาะกันระหว่างรัสเซียและเบลารุสเรื่องของราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เนื่องจากรัสเซียได้ตัดงบที่จะอุดหนุนเบลารุสลง ความขัดแย้งเหล่านี้นั้นก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึงความเปราะบางของเบลารุส ที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรพลังงานจากฝั่งรัสเซียอย่างมหาศาล ซึ่งทำให้เบลารุสเองก็ต้องหันมาพึ่งพาพันธมิตรอื่นทางเศรษฐกิจที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งบางทีการทำแบบนี้ของเบลารุสเนี่ยบางครั้งก็ทำให้ฝั่งเครมลินหรือว่ารัสเซียเนี่ยไม่พอใจอยู่เหมือนกัน ความต้องการของลูคาเชนโกที่จะสร้างความสมดุลความสัมพันธ์กับชาติตะวันตก และแสดงความเป็นเจ้าของอธิปไตยมากขึ้น ในการตัดสินใจบางอย่าง ที่บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้พอใจฝั่งรัสเซียเสมอไป แต่ทางฝั่งรัสเซียเนี่ยต้องการเข้ามาใกล้ชิด และต้องการควบคุมฝั่งเบลารุสให้ได้มากกว่านี้ แล้วอนาคตของความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ในเมื่อหลาย ๆ ด้านเนี่ยก็ยังกอดกันแน่น แต่อีกหลาย ๆ ด้านเนี่ยก็ยังมีการปล่อยมือกันหรือว่ามีการกัดกันบ้าง ทางฝั่งลูกาเชนโกถึงแม้จะต้องพึ่งพารัสเซีย แต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้ไว้ใจรัสเซียเสมอไป เขาและประเทศของเขานั้นก็ยังพยายามรักษาระยะห่างระหว่างอำนาจอธิปไตยของเบลารุสเอาไว้ด้วย นอกจากนี้แม้ว่าเบลารุสจะถูกโดดเดี่ยวทางการทูตมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการปราบปรามภายในประเทศ และการมีส่วนร่วมในสงครามยูเครน แต่ความสัมพันธ์กับรัสเซียดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นมา ในระยะยาวความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเบลารุสจึงคาดว่ายังคงน่าจะพัฒนาต่อไปได้ภายใต้กรอบความร่วมมือเชิงกลยุทธ์โดยเฉพาะในด้านพลังงานและด้านการทหาร ในขณะที่ยังคงมีความตึงเครียดภายใน และการแสวงหาความสมดุลระหว่างการสนับสนุนมอสโก และการรักษาอธิปไตยของชาติอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าฝั่งเบลารุสก็ตกที่นั่งลำบาก จากการถูกทั้งฝั่งยุโรปและฝั่งรัสเซียบีบบังคับให้พวกเขานั้นเลือกทางใดทางหนึ่ง เพื่อฝ่าฟันสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงก่อนปี 2014 เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับเบลารุสค่อนข้างเป็นมิตร แม้ว่าทั้งสองประเทศจะไม่ได้เป็นมิตรในเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญต่อกันและกัน ทั้งสองประเทศมีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและประวัติศาสตร์ร่วมกันเนื่องจากเคยเป็นหนึ่งในชาติอดีตสหภาพโซเวียต แต่ก็ตามหลังจากการปฏิวัติแห่งศักดิ์ศรีในยูเครนในปี 2014 ซึ่งนำไปสู่การถอดถอนประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยาคูโนวิชที่เป็นฝั่งโปรรัสเซียอย่างมาก และการที่ฝั่งรัสเซียเข้าผนวกไครเมีย ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนและเบลารุสเริ่มตึงเครียดขึ้น แม้ว่าลูกาเชนโกจะพยายามรักษานโยบายทางการทูตที่เป็นกลางก็ตาม และการที่รัสเซียโจมตียูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ยิ่งทำให้ความตึงเครียดระหว่างเบลารุสกับยูเครนยิ่งเลวร้ายลง ลูกาเชนโกแม้จะไม่ได้ส่งทหารเบลารุสเข้าไปในยูเครนโดยตรง แต่ก็ได้มีการอนุญาตให้รัสเซียใช้เบลารุสเป็นฐานในการบุกยูเครน โดยเฉพาะจากแคว้นโกเมล ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนของยูเครนมากๆ เขายังอนุญาตให้กองทัพรัสเซียประจำการในแดนของเบลารุสรวมถึงการใช้ฐานทัพอากาศและระบบป้องกัน ซึ่งถูกมองว่าเป็นการสนับสนุนการรุกรานรัสเซียไปโดยปริยาย การสนับสนุนนี้ส่งผลกระทบเชิงลึกต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย โดยยูเครนก็ออกมากล่าวหาว่าเบลารุสเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับรัสเซียในการรุกรานตน เพื่อเป็นการตอบโต้ยูเครนได้ออกมาตรการคว่ำบาตรทางฝั่งเบลารุสและประณามการมีส่วนร่วมของลูกาเชนโกในความขัดแย้งครั้งนี้ ทางฝั่งของเคียฟเองก็ได้กระชับความสัมพันธ์กับชาติพันธมิตรตะวันตก โดยเฉพาะกับสหรัฐและสหภาพยุโรป ซึ่งได้เพิ่มแรงกดดันต่อเบลารุสด้วยการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและการทูตที่เพิ่มมากขึ้นไปอีก นอกจากนี้เบลารุสยังถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนด้านโลจิสติกแก่กองทัพรัสเซีย แม้ว่าลูกาเชนโกจะพยายามลดบทบาทของตัวเองในความขัดแย้ง โดยเรียกเบลารุสว่าเป็นพื้นที่ทางผ่านเท่านั้น แต่ในฝั่งของเบลารุสเนี่ยลูกาเชนโกก็พยายามหาเหตุผลเสริมความร่วมมือของรัสเซียมาโดยตลอด โดยให้ข้ออ้างว่าเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่ขาดไม่ได้ เพื่อความมั่นคงของภูมิภาค และเพื่ออดีตชาติสมาชิกโซเวียตทั้งหมด ซึ่งดูเหมือนจะพยายามหาข้ออ้างที่ดี แต่ฝั่งลูกาเชนโกเนี่ยก็ได้ออกมาประณามภัยคุกคามจากชาติตะวันตก และอ้างว่ายูเครนเป็นฝ่ายแรกที่ตัดความสัมพันธ์ด้วยการสนับสนุนการคว่ำบาตรเบลารุสตั้งแต่การเลือกตั้งปี 2020 ซึ่งถูกมองว่าไม่โปร่งใส รัฐบาลของลูกาเชนโกเองก็ได้ดำเนินมาตรการเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทางการทหารกับรัสเซีย โดยเพิ่มจำนวนทหารรัสเซียในเบลารุสและจัดการซ้อมรบร่วมกันบ่อยยิ่งขึ้น และในวันที่ 1 เมษายน ปี 2023 ทางการเบลารุสประกาศว่ารัสเซียจะสามารถขนอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองเข้ามาตั้งในแดนของเบลารุสโดยตรงได้ ซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่จุดประกายความตึงเครียดกับยูเครนและชาติตะวันตกอีกครั้ง โดยพวกเขามองว่าการกระทำแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้ความขัดแย้งนั้นเบาลงเลย ซึ่งดูเหมือนจะมีแต่คู่แค้นกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างชาติในสหภาพยุโรปและเบลารุสกันใกล้ๆดีกว่า หลังจากเบลารุสได้รับเอกราช ตอนแรกเบลารุสพยายามที่จะสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับบรัสเซลส์ แต่ความตึงเครียดกับเพื่อนบ้านชาติตะวันตกก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน ยุโรปเฝ้าดูเบลารุสในช่วงปีแรกๆของการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีลูกาเชนโกด้วยความกังขา เนื่องจากที่เขานั้นออกมาปฏิเสธการปฏิรูปประชาธิปไตย และก็มีการออกมาปราบปรามฝ่ายค้าน และก็ทำให้ประเทศขาดเสรีภาพในการแสดงออก ในช่วงต้นปี 2000 เบลารุสเริ่มถูกโดดเดี่ยวในเวทีระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับสหภาพยุโรป ซึ่งได้ออกมาตรการจำกัดต่างๆ เนื่องจากเหตุผลเรื่องของสิทธิมนุษยชน สหภาพยุโรปยังได้แสดงความกังวลต่อการขาดการปฏิรูปทางการเมืองและเศรษฐกิจในเบลารุส และได้ออกมาตรการคว่ำบาตรโดยตรง มุ่งเป้าเข้าไปที่ระบอบของลูกาเชนโก และต่อมาบรัสเซลส์พยายามที่จะดึงเบลารุสเข้ามาเจรจาใหม่อีกครั้ง ในขณะที่ก็ยังมีการกดดันระบอบเผด็จการของลูกาเชนโกต่อไป แต่อย่างไรก็ตามความพยายามในการร่วมมือนั้นก็ถูกขัดขวาง โดยทางเลือกทางการเมืองที่มีความขัดแย้งของรัฐบาลเบลารุสและอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของรัสเซียในภูมิภาค ในตอนนั้นเนี่ยลูกาเชนโกพยายามสร้างสมดุลระหว่างตะวันตกและรัสเซีย แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยต้องพึ่งพาทรัพยากรจากรัสเซียที่มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในด้านการเงินสำหรับการเอามาเติมเศรษฐกิจของประเทศเขา และการจัดหาทรัพยากรพลังงานนะครับ และในช่วงปี 2010 เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ก็เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปในปี 2014 สหภาพยุโรปได้ชื่นชมท่าทีเชิงบวกอย่างดีของเบลารุส โดยเฉพาะการปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง และการลดความรุนแรงลง ในการปราบปรามภายในประเทศ แต่อย่างไรก็ตามตั้งแต่ปี 2014 การที่รัสเซียเข้าผนวกไครเมียนั้นทำให้ทลายความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเบลารุสกับสหภาพยุโรปที่เคยดีมาโดยตลอด และทำให้สองฝ่ายนั้นกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง สหภาพยุโรปก็ได้กลับลำกลับมาประณามการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเบลารุสอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง ซึ่งก็วนกลับมาเรื่องเดิมอย่างการกำจัดฝ่ายค้าน และปัญหาเรื่องเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ในปี 2020 หลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่มีข้อถกเถียงกัน ที่ถูกมองอย่างกว้างขวางว่าไม่มีความโปร่งใส ฝั่งบรัสเซลส์เองก็แสดงความกังวลต่อผลการเลือกตั้งที่ออกมา และได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่ต่อระบอบลูกาเชนโก แต่ถึงแม้ว่าลูกาเชนโกจะปราบปรามหนักขนาดนี้สหภาพยุโรปยังคงสนับสนุนสิทธิ์ของฝ่ายค้านของเบลารุส โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนสเวตลานา ติฮานอฟสกายาผู้นำฝ่ายค้านซึ่งเป็นแกนนำการเคลื่อนไหวต่อต้านลูกาเชนโก ตั้งแต่สงครามในยูเครนที่เริ่มต้นในปี 2022 ความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปและเบลารุสก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก และบรัสเซลส์ก็ได้เริ่มกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งประเทศที่น่าจะถูกฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยคว่ำบาตรหนักที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าประเทศเบลารุสนั้นเป็นพันธมิตรที่ดีและสำคัญอย่างยิ่งสำหรับรัสเซียทั้งในด้านทางการทหารและการเมือง ระบบการปกครองของลูคาเชนโกสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับมอสโกไว้ได้ แต่ก็ตามวันนี้เบลารุสก็มาอยู่บนทางแยกระหว่างความสัมพันธ์ที่เขานั้นจะเลี้ยวเข้าไปหารัสเซีย เพื่อให้รัสเซียช่วยแก้ไขความท้าทายภายในประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการเคลื่อนไหวและประท้วงของประชาชน และหากเลี้ยวอีกทางหนึ่งก็เป็นการเข้าหาชาติพันธมิตรยุโรปที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับระบบสิทธิมนุษยชนและระบบประชาธิปไตย แต่ตอนนี้เบลารุสยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญในวงโคจรของรัสเซีย ในฐานะรัฐกันชนและชาติพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่คอยกันรัสเซียจากการเผชิญหน้ากับชาติตะวันตก บทบาทในฐานะมือขวาของรัสเซียนั้นยังคงมีอิทธิพลอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่รัสเซียได้เข้าบุกยูเครน และความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นกับชาติพันธมิตรนาโต้นะครับ